ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชม ทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทราย
ท่านผู้ชม เห็นใส่รองเท้าบูทอย่างนี้ ไม่ใช่คลิปผัวร้องเมียเต้นนะท่านผู้ชมนะ ไอ้นั่นเขาดังกันแล้วนะครับดังทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้มีงานโชว์นะมีงานรับเชิญกันสองผัวเมียไปเต้น <laughs> นี่แหละครับพลังโซเชียลท่านผู้ชมฮะ พลังโซเชียลใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีความสามารถนะสองคนผัวเมียทำมาหากินนะครับดูแลครอบครัวได้เอ้ามาว่าเรื่องของเรา นี่สายพันธุ์อินทผลัมนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งเด็ดสีเหลืองนวลลูกใหญ่หวาน เข้มข้นอร่อยมากๆเนื้อกรอบฟู <coughs> ขออภัยไอนิดนึงนะครับนี่ฮะให้ดูต้นหุดดูต้น หน่อย โอ้ยไหนมาโอ้โห รากลงดิน รากลงดินอ๋อนี่ โอ้โหรากลงดินแล้วสวยแล้วท่านผู้ชม ต้นตัวเมียท่านผู้ชมครับนะ เนี่ยส่งตรวจเพศ ตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยต้นตัวเมีย SK1 นะผู้ชม นะครับ มีเหลืออยู่แค่3ต้นนะผู้ชมฮะ มีอยู่3ต้นเหลืออยู่3ต้นแค่นั้น นะครับสายพันธุ์นี้สายพันธุ์เด็ดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับสำหรับสายสีเหลืองเนี่ยต้องยกให้เขา ว่าเป็นอินทผลัมที่อร่อย ลูกใหญ่นะครับกรอบฟูหวานเข้มข้นเนี่ยไม่มีใครเกินเอาไปชมภาพกันสิครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ต้นนี้จะดีมากเลย
พูดไม่ถูกเลย
บาฮีกับขาไอ้ดาฮานทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ว่าจะ อร่อยขนาดไหน
ไม่มีฝาดเลย
เนื้อเยอะ
เอ๊ะทำไมมัน
ไม่ติดฝาด
ไม่มีฝาดเลยท่านผู้การ
หวาน เข้มข้น เนี่ยรสนิยมคนไทยจะทานผลไม้ ต้องรสชาตินี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเนื้อเยอะๆกรอบฟูฟูหวานเข้มข้นทานเพลินๆนะครับนี่ขนาดไม่ได้แก่จัดนะในวันนั้นเนี่ยนะมีเขียวนิดๆโอ้โหไม่มีฝาดเลยท่านผู้ชมครับน่ารสชาตินี่ชั้นหนึ่งใช้ได้เลยล่ะนะฮะในบรรดาสายพันธุ์อินทผลัมเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องยกให้เขาเลยนะครับ SK1 อร่อยจริง นะครับลองดูเลยท่านผู้ชม ปี 63 ไปชิมเสร็จเนี่ยท่านผู้ชมครับโดยวิสัยของวิเชียรเนี่ย เป็นคนขี้สงสัย ติดตามต่อปี 64สิครับ เริ่มต้นตั้งแต่นู่นเลยผมไป พิสูจน์กันตั้งแต่ผลอ่อนเลยนะ ชิมตั้งแต่ผลอ่อนลูกอ่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าแม้แต่ลูกอ่อนก็ไม่ฝาดท่านผู้ชมออกหวานนิดๆปะแล่มปะแล่มผมว่าเอาละ พิสูจน์กันต่อพิสูจน์กันต่อจากลูกอ่อนมานะครับ ปรากฏว่าปี 64 เนี่ย เก็บลูกไว้เยอะท่านผู้ชมครับไม่ได้เด็ดทิ้งเด็ดไม่ไหวดกติดดี เป็นสายพันธุ์ที่ติดลูกดีสายพันธุ์หนึ่งเลยท่านผู้ชมนะ ติดดีบางเส้นนี่ประมาณ30เนี่ย30 ลูกเลี้ยงดูลูกเขาแต่ยังไงก็ยังลูกใหญ่กว่าบาฮี นะท่านผู้ชมนะพอแก่จัดสีเหลืองนวล ชิมเลยวิเชียร ชิมเสร็จโอ้โหใช้ได้ครับ รสชาติดีไม่ผิดเพี้ยนไปจากปี 63 นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกท่านว่านี่แหละของดีที่จะต้องนำมาขยายสายพันธุ์กันต่อ SK1 นะผู้ชม ได้เห็นลูกได้เห็นผลบางท่านได้ชิมกันแล้ว ยอมรับเลยบอกว่าโอ้โหนี่อร่อยมากสายพันธุ์นี้ยกให้เลยสายสีเหลืองต้องให้เลยนะครับ SK1 ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าท่านไม่ได้ก็เสียใจเลยนะท่านผู้ชมนะผมเหลือแค่3ต้นสุดท้าย3ต้นสุดท้ายต้นละ 3,000 บาทฟรีค่าส่งทั่วราชอาณาจักร นะครับ 3,000 บาทฮะแค่3ต้นเหลือ3ต้นสุดท้ายนี้ นะครับนะสำหรับรุ่นนี้ไซส์นี้นะส่วนมันจะมีรุ่นใหม่ที่กำลัง baby อยู่เนี่ย <coughs> ขออภัยอันนั้นค่อยว่ากัน นะครับขอให้ได้สัก 3-4 ใบก่อนแล้วก็ส่งตรวจ DNA ตรวจเพศ ได้รู้เพศแล้วก็ค่อยบริการกันในราคาประหยัดลงมาแต่ตอนนี้รู้เพศตัวเมียเป็นที่เรียบร้อย SK1 นะครับ นะ SK1 ราคา 3,000 บาทเอาดูกันต้นสวยขนาดไหนอย่างไรมาดูกันมาดูกัน เล่โอ้ไม่ได้ร้องเพลงเขาเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ แน่นอนนะถ้าดินไม่ดีหญ้าไม่เกิด ดินดีหญ้าเกิดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา นะ นี่ ยกให้ โอ้โหลากลงดินแล้ว นี่ โอ้โหลากยาวเฟื่อเลยท่านผู้ชม เอ้า มีอยู่3ต้น นะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่ท่านผู้ชมนะ เหลืออยู่3ต้นสุดท้ายนะครับท่าน3ต้นสุดท้ายแล้วนะสำหรับรุ่นนี้ไซส์นี้นะท่านผู้ชมนะ ครับ SK1 สีเหลืองๆนวลๆ นะครับเนื้อหนาหวานกรอบฟูหวานสดชื่นเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ ต้นสวยๆนะท่านผู้ชมนะเหลืออยู่แค่นี้3ต้นเนี้ยนะ เหลือแค่3ต้นนี้แหละนะครับใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของจับจองกันว่ามาเลยนะครับ บทนี้ก็จะเหลือเป็นรุ่นเบบีเล็กๆต้นเล็กต้นเล็ก ก็รอเวลา ไปอีก2 ปีถึงจะได้ แต่นี่ต้นขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวครับไปลงดินปลูกพับเดี๋ยวปีหน้าออกลูกแล้ว หนาม ไง เลี้ยงดูปูเสือกันเป็นอย่างดีงาม รากยาวนะครับนะทะ นี่ท่านผู้ชม ให้ท่านได้ดูกัน นะครับ นี่ ราคานี้ราคากรณีพิเศษแล้วไม่มีอีกแล้ว นะครับสวยงาม SK1 สีเหลืองนวลถ้าเป็นสีเหลืองต้องยกให้เขานะครับ กรอบฟูหวานสดชื่นเข้มข้นอร่อยมาก นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ นี่เอ้าท่านผู้ชมครับเหลืออยู่3ต้นตรงนี้ท่านผู้ชมครับ3ต้นตรงนี้นะ เพื่อที่จะให้ท่านเป็นเจ้าของ ผมฟรีค่าส่งให้ท่านนะครับผม วันนี้ก็ฟรีค่าส่งให้ไปเลย นะครับ ไม่ต้องคิดค่าส่งกันไปใส่ถังไปปับปับไปถึงมือท่านเลย ลงปลูกเลยนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องรอช้า อย่ารอช้า เสียเวลา ลองปลูกไปแล้วเดี๋ยวก็โตไวๆออกลูกให้ท่านได้ทานกันเชยชิม <laughs> เอ้าว่ากันมาท่านผู้ชมครับของดีมีอยู่3ต้นนี้เหลือละ3ต้นนี้ SK1 ครับผม
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชมทิวทัศน์แมกไม้สายลมชื่นชมธรรมชาติเพลินตาชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหาพักผ่อนสุขสมอุราเรามาเที่ยวไทยด้วยกัน